สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปเก็บเห็ดเด้อ โดนๆ พ้อกันเทื่อพี่น้องเอ้ย ยากงาน เบิ่ง ข้อยสิพาพวกเจ้ามาเบิ่งเห็ด เห็ดอีหยังนี่ มาเบิ่งกัน เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ป่าเห็ดหนังไก่คักคัก เบิ่ง พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ ดอกน้อยก็เต็มอยู่ เบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดหนังไก่กำลังขึ้นหลายคัก ผู้ใดกินก็มาเด้อ ลักกี้หมีใหญ่สิพามาเก็บ พุ้นน่ะพี่น้อง ละเบิ่ง ละเบิ่ง หลายคัก เบิ่งอุ้มนี่พี่น้อง เบิ่ง มีแต่งามๆ พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องมาเบิ่ง กำลังพอกินเลยแหม เบิ่ง ขาวอากหลาย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ โอ้ ปื๊ด ดอกท่อฝ่ามือพุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งดู งามหลาย พุ้นน่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่ง เบิ่ง สิเอานี่ออกให้เบิ่ง พัว <laughs> อันนี้ข่อยตัด ข่อยถอนออกมาตัดพี่น้องเอ้ย ข่อยกำลังสิตัด พุ้นอยู่ในอันนั่น เฟิร์นพี่น้องเอาเบิ่ง อุ้ย โอ้ย ยุง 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 ยุงกัด หลายคัก เบิ่งพี่น้อง มะลิเกิดอยู่ทั่วทีปทั่วแดนละเบิ่ง พุ้นน่ะ แม่นเบิดป่านี่ละเบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ยเนาะ พุ้น เบิ่ง อยู่ในอุ้มพุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่ง กำลังขึ้นงามๆ พี่น้อง อวบๆ เตาะเลย อวบๆ เตาะ เบิ่ง กำลังขึ้นแหมพี่น้องละเบิ่ง พุ้นน่ะ งามๆ ซะ อุ้ย เบิ่ง ข่อยสิถอนให้เบิ่งจักดอก สิเอาไปผัด พุ้นน่ะ ขามัน เอือบๆ เบิ่งเป็นพี่น้อง ขายาวยาว พุ้นน่ะ อันนี้ข่อยสิถอนเอา ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ งามหลาย อุ้ย เบิ่ง สวยไหมคะ พุ้น เบิ่ง เบิ่ง สิเปิดให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เปิดออก พุ้น พุ้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ กำลังนุ่มๆ อยู่เลยละเบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง ดอนนี่เต็มไปเบิดละเบิ่ง พุ้น โอ้ย ว้า ดอกน้อยก็เต็มอยู่ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดอนนี่อีก เบิ่ง เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ เห็ดหนังไก่แหม พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้น กำลังงามๆ แหมพี่น้อง มาเบิ่ง พุ้นน่ะ กำลังขึ้น พี่เบิ่งแหน่ เบิ่ง เบิ่ง ข้อยสิเปิดให้พวกเจ้าเบิ่ง เบิ่งเพีย มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ โอ้ย สะออน โอ้ย เหยียบพี่น้องเอ้ย เหยียบหมดเลย พี่ นี่มันอยู่ใต้ใบบลูเบอร์รี่ พี่น้องก็เบิ่ง หลายคักหลายแน่ ขึ้นน่ะ กำลังขึ้นแหม นี่ ผู้ใดอยากมาเก็บก็มาเก็บเด้อ สิมาพามาเก็บพี่น้อง ก็สิเอาเก็บไป พอไปผัดพออ่อนๆ แหม ฝากคลิปไว้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ